ราคาทองคำเดือดร้อน ตลาดทองคำสั่นไหวกับการดีดราคาเพื่อสูงสุดในปีมีเชือกโลก ซึ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนต้องติดตามให้ใกล้ชิด Bloomberg Global กำลังเตือนว่าราคาทองคำอาจพุ่งไปถึง 4,250 ดอลลาร์ต่อออนซ์แนะนำให้รอจังหวะเพื่อซื้อเมื่อราคาลดลงปัจจัยสำคัญที่กระตุ้นราคาทองคำรวมถึง ความไม่แน่นอนในเศรษฐกิจและการเมือง การขู่จะปรับภาษีสินค้านำเข้าจากจีนของสหรัฐทำให้นักลงทุนกลัวภาวะเศรษฐกิจและการต่างชาติไม่สงบจึงหันมาสนใจทองคำเพิ่มขึ้น การปรับตัวของธนาคารกลาง ธนาคารกลางสหรัฐ เฟดอาจปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนนี้ ซึ่งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งผลให้ทองคำเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับการลงทุน การซื้อทองคำของธนาคารกลางจีน จีนถือครองทองคำมากขึ้นเพื่อลดความเสี่ยงในเงินตราต่างประเทศและลดความตึงเครียดในการค้าระหว่างจีนและสหรัฐ การประชุมของเฟด การประชุมของเฟดในเดือนนี้อาจนำไปสู่การปรับลดอัตราดอกเบี้ย ซึ่งเป็นสัญญาณที่นักลงทุนรอคอย การลดความรุนแรงในตะวันออกกลาง การผ่อนคลายความรุนแรงในภูมิภาคตะวันออกกลางเช่นการหยุดยิงถาวรและการถอนกำลังในฉนวนกาซาทำให้ทองคำเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับการลงทุน แต่ที่น่าสนใจคือการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐ ซึ่งอาจมีผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำหากสถานการณ์ชัตดาวน์ยังคงดำเนินอยู่นักวิเคราะห์ก็ยังคงติดตามกันอย่างใกล้ชิด และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่คนเพิ่งพลาดไป การลงทุนในทองคำมีความซับซ้อนและมีความเสี่ยงการดีดราคาทองคำอาจเป็นเพียงการปั่นสั่นเท่านั้นการลงทุนต้องพิจารณาทุกประการและติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดอย่างไรก็ตามการเตือนสำหรับนักลงทุนใหม่ๆ คืออย่าเพิ่งลงทุนโดยไม่มีความเข้าใจในการทำงานของตลาดทองคำต้องศึกษาและวางแผนอย่างดีก่อนที่จะลงทุน อ่านข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการลงทุนในทองคำและติดตามข่าวเศรษฐกิจอัปเดตล่าสุดที่เว็บไซต์ของเราเว็บไซต์ https://www.thebangkokinsight.com/ Facebook https://www.facebook.com/thebangkokinsight Twitter https://twitter.com/bangkokinsight Instagram https://www.instagram.com/thebangkokinsight/ YouTube https://www.youtube.com/channel/ucmffmcnvrcg5ntwcc2ysg.